เดี๋ยวเราจะใช้กล้อง Kodak M420 นี่เราต้องพูดด้วยความรวดเร็วเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกละ
ครับ ใช่ครับเดี๋ยวผมไม่ได้หลอก
ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสีดำ
ครับ
เมื่อตะกี้เราใช้สีเงินมีสองสี
อ๋อครับครับ
ทีนี้วิธีการถ่ายภาพ silhouette เนี่ยเราเน้นเงาดำไม่เน้นรายละเอียดของภาพ เน้นโครงสร้าง
ครับ
นะแล้วก็เห็นพระอาทิตย์แล้วก็สีจัดจ้าน เพราะนั้นเริ่มต้นนะครับพอเรากดปุ่ม
อ่าครับ
on ปั๊บนะครับตัวโหมดเนี่ยนะครับเปลี่ยนไปที่ scene นะครับ
เอาไปที่ซีนเหมือนเดิมนะ
ไปที่ scene scene เสร็จปุ๊บกดเมนูนะครับไปที่
ครับ
P นะเลื่อนไปที่ P ตอนนี้เราจะใช้โหมดที่เราแต่งสีสันอะไรของเราทุกอย่างด้วยตัวเองนะใช้
อ๋อครับใช้ตัว P
P แล้วก็กดโอเคนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วไปกดเมนูครับ เมนูปั๊บเลื่อนลงมานะครับ ที่คำว่า color mode นะครับ
ครับ
ปกติเราเป็น natural mode เรา ตั้งเป็น high color เพื่อให้สีมันจัดขึ้นไปอีกนะเลื่อนไปเลื่อนซ้ายเป็น high color
อ๋อเนี่ยอ๋อเป็น High Color แล้วครับ
นะครับ แล้วเสร็จแล้วที่ white balance นะครับ white balance ปกติเป็น auto เราเลื่อนมาที่ open shade ครับ เพื่อให้สีเหลืองจัดจ้านขึ้นไปอีกนะครับ เพราะเราต้องการ
อ๋อ
ดวงอาทิตย์เลย
เน้นพระอาทิตย์นะ open shade นะ
ครับ ครับ
open shade เสร็จแล้วเลื่อนขึ้นมาที่คำว่า exposure compensation คือการชดเชยแสงนะ
การชดเชยอ๋อ
ปกติถ้าเป็น 0 0 นะครับ
ปกติจะอยู่ที่ศูนย์
เราเลื่อนไปที่ลบครับ ตอนนี้ผมประมาณว่าสักลบ 1.3 ก็คือลดลงไปประมาณเท่ากว่าๆนะให้แสงน้อยลงไปอีกสีจะได้เข้มเพื่อจะได้ให้เงาดำมันดำขึ้นไปอีกนะครับ
ลบ1.3 ครับ อ๋อครับ น้อยลงไปอีกอ๋อ ครับ
จะได้ไม่เห็นหน้าพี่เอก
แล้วก็กดโอเค ถูกต้อง
ใช่ ยิ่งดำยิ่งหล่อ
แล้วกดโอเคปั๊บเสร็จแล้วเราก็ลองถ่ายเลย
ครับแค่นี้เองอาจารย์ลองเลยครับอาจารย์ครับ
Party people, put 'em up, yo. Take it down and turn it up, yo. Party people, put 'em up. Come on, take it down and turn it up. Wait, party people, put 'em up, yo. Take it down and turn it up, yo. Party people, put 'em up. Come on, take it down and turn it up. Yeah, yeah. Turn it up, turn it up.
ยิบลองถ่ายดู
ถ่ายดีๆนะเมื่อกี้อาจารย์ถ่ายพี่ซะหล่อแล้วนะ ไม่ใช่ถ่ายภาพมาแล้วดูไม่หล่อนะ
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลาย บันทึกทุกภาพด้วยหัวใจ ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห โฟ